วันนี้นะนุ่นจะมาเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ตรง ข้อดี ข้อเสียของการมาเป็นออแพร์ที่ยุโรปเป็นประสบการณ์ที่นุ่นผ่านมาเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนุ่นได้เข้าร่วมโครงการออแพร์นะคะ กับสิ่งที่นุ่นเจอมานะ เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะสำหรับข้อดีเลยข้อแรกเนี่ยเรามาบอกกันก่อนข้อดีนะคะ ที่พี่นุ่นคิดว่ามันดีมากนะ เราสามารถที่จะมาใช้ชีวิตอยู่ที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นประเทศที่น้องเลือก ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนนะคะ หรือว่าอเมริกาเนี่ยน้องก็จะสามารถที่จะไปใช้ชีวิตของน้องได้ที่ประเทศนั้นอย่างพี่นุ่นเลือกสวีเดนนะคะ จริงๆ ไม่ได้เลือกหรอกก็ประเทศไหนก็ได้ที่ host เขารับเราอะสวีเดนรับก่อนก็โอเค เลือกสวีเดนแล้วกัน ก็มาอยู่ที่นี่ได้ 1 ปีทำงานดูแลน้องได้เรียนภาษาใหม่ ได้ pocket money นิดหน่อยแต่มันไม่มาก พบเจอสิ่งใหม่ๆ ที่มันไม่มีในบ้านเราอะคือแบบทุกอย่างแตกต่างมาก ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ culture ตึกรางบ้านช่อง แล้วก็มีโอกาสได้เที่ยวยุโรปด้วย คือมันดีมากอะกับเงินที่แบบว่าไม่มากเลยในการจ่ายค่าโครงการมันน้อยมาก ถ้าใครมีเวลาหรือได้ภาษานะ สามารถที่จะหา host เองได้เนี่ยตรงนี้ก็จะประหยัดเงินไปได้เยอะอย่างที่พี่นุ่นบอกเนาะแต่สำหรับพี่นุ่นพี่นุ่นใช้ agent นะคะ ก็ช่วยก็พี่นุ่นเสียค่า agent 25,000ใช่ไหมก็ประมาณเนี้ยแล้วก็ซื้อพวกประกันสุขภาพด้วยประมาณ 15,000รวมเสร็จสรรพวีซ่าด้วยก็ประมาณ 43,000ไม่เกินนี้น้องคิดดูว่าน้องเสียเงินไม่ถึง 50,000นะคะแต่ได้บินลัดฟ้ามาอยู่ที่ยุโรปแล้วก็มาหาประสบการณ์ใหม่ๆแลกกับเวลา 1 ปีที่น้องจะได้เจอสิ่งใหม่ๆ มากมาย คือมันดีมากเลยใช่ไหมข้อดีมันก็ประมาณเนี้ยนะคะ อย่างที่เจบอก สำหรับข้อเสียมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียใช่ปะซึ่งข้อเสียมันก็มีนะ บางคนอาจจะคิดว่าไปทำงานเลี้ยงเด็กไปเป็นคนใช้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือเหมือนกับอยู่บ้านเขาอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น คือเข้าใจไหมคือบางทีเราอยู่บ้านเราก็ต้องทำงานบ้านด้วย อันนี้เรามาอยู่บ้านเขาเราจะให้เขาทำความสะอาดให้เรา มันก็ไม่ถูกปะห้องเราเราก็ต้องทำความสะอาดเองหรือไม่ก็ต้องช่วยนู่นช่วยนี่เขาแล้วซึ่งเป็นออแพร์เนี่ยมันก็จะมีรวมทำงานเกี่ยวกับเด็กทั้งหมดก็คือช่วยเขาดูแลเด็กนะคะ ประมาณ 25 ชั่วโมงต่ออาทิตย์ แล้วก็จะรวมว่าเก็บจานเก็บโต๊ะอาหารทำกับข้าวให้น้องกิน ดูแลทำความสะอาดห้องของน้อง ซักเสื้อผ้าให้น้อง ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปัดกวาดเช็ดถูอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะมีรวมอยู่ด้วย เก็บบ้านให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราอยู่บ้านเขาเราก็ต้องช่วยเขาดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในเวลาการทำงานของเราค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะต้องถามว่าต้องล้างห้องน้ำไหม มันก็มีบ้าง มันก็มีนะคะ ล้างห้องน้ำเนี่ย เพราะว่าเราก็ใช้ห้องน้ำเราจะให้เขามาล้างห้องน้ำให้เราหรออะไรเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าในส่วนของคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บห้องเขาไม่ต้องไปทำที่นอนห้องเขาไม่ต้องไปซักผ้าให้เขานะคะ ส่วนมากแบบงานเนี่ยมันจะเน้นไปที่เด็กเลยค่ะ ก็คือดูเด็กนั่นเอง แล้วก็เก็บของลงของเล่นพาเด็กเที่ยวพาเด็กเล่นเนี่ยมีหมดนะคะ แต่สิ่งที่มันไม่ดีจริงๆเนี่ยจริง ๆ โครงการมันดี แต่ถ้าเกิดมันจะไม่ดีมันจะไม่ดีเพราะว่าถ้าน้องได้ครอบครัวที่ไม่ดีอ่ะมันก็จะไม่ดีก็เหมือนกับถ้าเรามีแฟนแล้วแฟนเราไม่ดีมันก็ไม่ดีใช่ไหมคะประมาณนี้ก็คือว่าถ้ามาอยู่อ่ะแล้วตารางงานอ่ะมันมากเกินไป กว่าชั่วโมงที่เราจะต้องทำอย่างเช่นพี่นุ่นต้องทำ25 ชั่วโมง แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันนานจังอะแบบมันทำตลอดเลยแล้วก็ตีเนียนหรือว่าให้เราทำเยอะกว่าเวลา เราก็ต้องคุยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คุยอะมันก็จะเป็นปัญหาแบบต่อไป เพราะว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะทำไมรู้สึกเหนื่อยมากเลยกับ 25 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วแบบมันทำเยอะกว่านั้น เข้าใจว่าอยู่บ้านเขาบางทีเราก็ต้องยืดหยุ่นใช่ไหมว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะมันก็ต้องมีขอบเขตว่าเราทำเท่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเขาจะให้เราทำเกินอ่ะเราก็ต้องคุยกับเขาว่าคุณจะเอายังไงถ้าจะให้เราทำเกิน คุณจะจ่ายเพิ่มไหมหรือว่าอาทิตย์นี้ทำเกินอาทิตย์หน้าทำน้อยหรือเปล่า คือพยายามอย่าทำไปก่อนแล้วไม่พูด เพราะว่าถ้าเราทำไปก่อนแล้วไม่พูดเขาจะคิดว่าเอ้ยโอเค แบบอยู่แบบครอบครัว แต่ถ้าเราพูดอ่ะเขาก็จะรู้ว่าอ๋อเราไม่โอเคนะถ้าจะให้เราทำเกิน บางบ้านคือบางบ้านอ่ะที่แบบเขาแฟร์มากเขาก็จะจ่ายเลยนะเขาก็จะคุยเลยว่าเอ้ยเนี่ยนับชั่วโมงอย่างนี้นะ คือถ้าทำเกินอ่ะฉันจ่ายเพิ่มให้เธอ หรือไม่ก็ถ้าทำเกินเดี๋ยวเธอหยุดอาทิตย์หน้าเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางบ้านมันจะมีหลายบ้านมาคนเรามีทุกประเภท ถ้าน้องไปเจอบ้านที่ไม่ดีแล้วเอาเปรียบเรื่องเวลาเนี่ยมันจะเป็นแค่เรื่องเวลาเนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่แล้ว เพราะว่าจริงๆคนเราอ่ะสามารถทำงานได้ในเวลางานนะคะทำได้แทบทุกอย่างอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้ทำเกินเวลาแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะใครจะอยากทำคะทำงานใช่ไหมไม่ได้ทอดผ้าป่านะที่แบบว่าจะให้ทำฟรีตลอดอะไรเงี้ยคือช่วยเหลือยืดหยุ่นยืดหยุ่นได้แต่ว่าถ้ามันตึงเกินไปเราก็เจ็บเอง เพราะฉะนั้นต้องคุยนะคะก็พี่นุ่นขอแนะนำเลยอย่างพี่นุ่นน่ะพี่นุ่นเคยแบบว่าโดนแบบมีเวลาเริ่มงาน แต่ไม่มีเวลาเลิกงาน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลิกยังไงไงและบางทีน้องป่วยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าไหนน้องป่วยเราต้องดูน้องทั้งวัน คือถ้าเราดูน้องทั้งวันอะวันหนึ่งมันก็8ชั่วโมง10ชั่วโมงแล้วใช่ปะตั้งแต่7โมงเช้าถึงทุ่มนึงอย่างเงี้ยอ่ะ12ชั่วโมง คือถ้าทำ2วันมันก็24ชั่วโมงแล้วอะแต่ถ้าเราไม่พูดอะและถ้าพี่นุ่นไม่พูดออกไปอะเขาก็ไม่รู้เขาก็ให้พี่นุ่นทำอยู่อย่างนั้นอะคือบางทีพี่นุ่นเคยทำแบบ30ชั่วโมงพี่นุ่นก็ไม่พูดเพราะว่าพี่นุ่นคิดว่าเขาคงรู้แต่จริงๆอะมันมีคนไม่รู้ค่ะคุณน้องคุณน้องต้องพูด ถ้าคุณน้องไม่พูดโดนเอาเปรียบเราก็จะเหนื่อย เอาเป็นว่าเรื่องมันยาวเนาะให้สังเกตง่ายๆ ถ้าน้องรู้สึกว่าน้องเหนื่อยและน้องไม่มีความสุขอ่ะนั่นคือไม่ใช่แล้วต้องพูดออกไปหนึ่งคือต้องพูดก่อนพูดบอกกับเขาว่าอย่างนี้มันใช่ไหมหรือว่าเราควรจะนับชั่วโมงยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เราไม่มีความสุขตรงไหนอ่ะเราก็ต้องบอกเขาหนึ่งถ้าบอกแล้วเขาปรับมันก็โอเค ถ้าเกิดปรับไม่ได้จริงๆอ่ะเราก็ต้องขอย้ายบ้าน พอเวลามาที่เนี่ยน้องไม่ต้องกังวลนะเรื่องการย้ายบ้านนะคะ ทุกอย่างมันจะโอเค อย่างเช่นสวีเดนเนาะถ้าเกิดว่าวีซ่าเรา1ปีนะคะ น้องจะไปบ้านไหนก็ได้ที่มันโอเคกับน้องวีซ่าไม่สามารถหมดได้ภายใน1ปี ไม่ว่าน้องจะย้ายบ้านวีซ่าก็ยังอยู่1ปี น้องก็ย้ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอบ้านที่โอเค แต่ส่วนมากพอย้ายบ้านก็จะดีขึ้น หรือว่าถ้ามันแย่ลงก็ย้ายอีกนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย พยายามอย่าให้ใครเอาเปรียบเราได้นะคะ ก็มีแค่เรื่องที่ไม่ดีก็คือเรื่องเอาเปรียบเนี่ยแหละค่ะ เรื่องเอาเปรียบเวลาหรือว่าทำงานเกินหน้าที่ให้เราตัดหญ้านี่ไม่ใช่นะมันก็จะมีขอบเขตงาน ล้างรถก็ไม่ใช่ก็คือส่วนมากเมนหลักคือดูที่เด็กค่ะ ก็จะมีแค่นี้แหละสิ่งที่พี่นุ่นคิดว่าไม่ดีที่เหลือก็ดีหมดแล้วก็บางคนอาจจะเจอเด็กที่แบบว่าค่อนข้าง spoil หน่อยแต่คือเด็กต้องการความรักอะค่ะมองจุดที่เขาเนี่ยเป็นผ้าขาวแล้วก็ให้ความรักเขาเยอะๆนะคะทุกอย่างมันก็จะโอเคตอนแรกพี่นุ่นมาก็ไม่ค่อยโอเคพอน้องก็จะไม่ค่อยแบบถูกกับเราเพราะว่าน้องอาจจะคิดว่าเรามาเนี่ยแล้วมาแทนพ่อแม่เขาเขาก็เลยไม่อยากได้เราเขาอยากได้พ่อแม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราออกมาช่วยพอผ่านไปสัก3 เดือนเราก็รู้แล้วว่ายังไงเขาก็จะเรียกหาแต่เราแหละทุกอย่างก็โอเคสำหรับของพี่นุ่นเนี่ยพี่นุ่นอยู่ไม่ครบปีเพราะว่าเจอพิษโควิดนะคะก็เลยต้องออกก่อนประมาณนั้นค่ะแต่ว่าก็ยังอยู่ในยุโรปได้พี่ก็ยังสามารถที่จะหาครอบครัวใหม่หรือว่าถ้าไม่หาครอบครัวใหม่เรามีที่พักเราก็พักได้นะคะกฎเลยก็คือถ้าวีซ่าหมดแล้วเนี่ยก็ต้องออกจากประเทศเขานะคะหรือว่าถ้าน้องๆอยากจะไปต่อประเทศอื่นน้องก็ต้องยื่นวีซ่าทำเรื่องไว้แต่เนิ่นๆเลยเพราะว่าน้องต้องออกจากสวีเดนหรือว่าออกจากประเทศที่น้องอยู่เนี่ยก่อนที่วีซ่าจะหมดและน้องก็ไปอยู่ประเทศอื่นได้หลายๆคนก็จะมีไปต่อที่เนเธอร์แลนด์ต่อที่นอร์เวย์ต่อที่เดนมาร์กนะคะก็มีหลายประเทศเลยก็ดูเอาละกันสำหรับพี่นุ่นคิดว่ามันเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ทุกอย่างโอเคพี่นุ่น happy นะถึงว่าจะเจอการเอาเปรียบเรื่องเวลาหน่อยแต่ว่าครอบครัวเขาก็ดีมากก็มีแค่เขาอาจจะไม่เข้าใจเพราะเขาไม่เคยมีเด็กมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทุกอย่างโอเคคือสุดท้ายเราก็ออกมาด้วยดีนะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เคลียร์กันแล้วก็เข้าใจกันหวังว่าน้องก็จะมองเห็นเป็นแนวทางนิดนึงเนาะว่าออแพร์เป็นยังไงนะคะทุกบ้านจะมีดีไม่ดีก็แล้วแต่กันไปนะคะเจอบ้านดีๆก็ดีใจกับน้องด้วยถ้าเจอบ้านที่ไม่ดีน้องก็เปลี่ยนได้เลยนะไม่ต้องเครียดนะคะถ้ามีอะไรก็ฝากคำถามพี่นุ่นได้ไว้ข้างล่างเลยแล้วเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาตอบนะแล้วใครที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะก็อย่ารีรอนะคะรีบเลยเพราะว่าอายุเนี่ยมันจะก้าวขึ้นไปเรื่อยๆขอให้น้องๆโชคดีค่ะเจอกันที่ยุโรปละกันสำหรับวันนี้พี่นุ่นไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่นุ่นด้วยนะแล้วมีเรื่องอะไรอีกเดี๋ยวพี่นุ่นจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย สำหรับตรงนี้นะคะก็คือโรงเพาะปลูกค่ะเป็นเหมือนว่า บ้านกระจกอะค่ะ ปลูกต้นไม้หน้าร้อนของคุณแม่นะคะคุณแม่สามีนั่นเองค่ะ โอเควันนี้ทิ้งท้ายเท่านี้ละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ